ป่นหมูหรือว่าแจ่วหมู แล้วแต่ผู้สิฮ้องครับผม ลุยครับ ตากหมูแดดเดียวไว้ตั้งแต่เช้า ตอนนี้ก็น่าสิได้ที่แล้วครับ แล้วผมก็สิเฮ็ดตำป่นหมู ตำแจ่วหมูนะครับมื้อนี้ นี่ครับ นี่แหละครับ แค่นี้พี่น้อง หมูแดดเดียวเฮาถือว่าได้ที่แล้วนะครับ สิไปทอดหรือว่าไปปิ้งไปย่างมาตำป่นบัดทีนี้ครับ ไปลุยครับผม ทีนี้เฮาก็เอาหมูเฮามาจัดเรียงนะครับ ลงหม้ออบลมร้อน มื้อนี้ผมบ่ได้ปิ้งบ่ได้ย่างครับ บ่มีถ่านครับพี่น้อง จัดเรียงลงไปให้เต็มแล้วก็ยัดเข้าเครื่องเลยครับ ใช้เวลาอบประมาณ 25 นาทีนะครับผม มาจอบเบิ่งจักนิดหนึ่งครับ ระหว่างนี้เฮาก็กลับด้านหมูเฮาขึ้นมาครับ สิได้สุกทั่วถึงครับพี่น้อง แล้วก็ยัดเข้าไปต่ออีกสักพักครับผม นี่แหละครับ หน้าตาเรียบร้อย สุกใช้ได้ เตรียมไปตำป่นครับ ก่อนสิไปตำก็ไปหั่นไปซอยให้มันเรียบร้อยก่อนครับ เครื่องที่เฮาต้องใส่มื้อนี้ก็มีแค่พริกครับ หอมแดง กระเทียม แล้วก็มีข่าครับ เอาทุกอย่างไปคั่วหรือว่าไปอบให้เรียบร้อยครับพี่น้อง หมูที่เฮาซอยไว้เรียบร้อยครับ เพื่อสิได้ตำง่ายขึ้นครับผม ทีนี้เฮาก็มาเริ่มลงมือกันเลยครับพี่น้อง ใส่ทุกอย่างลงไปในครก ตำจนกว่ามันสิละเอียดได้ที่ แล้วเฮาค่อยใส่หมูเฮาลงไปตำครับ ตำครับผมทีนี้ การตำหมูแดดเดียวนะครับ ค่อนข้างสิใช้เวลานานนิดนึง อาจสิเมื่อยแขนลอยแขนนิดนึงครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดขี้คร้านก็เอาไปปั่นเอาเด้อครับ แต่ผมว่าปั่นมันสิสู้ตำบ่ได้ มันสิได้รสชาติมีความแซ่บหลายกว่ากันครับ ทีนี้ก็ตำไปเรื่อยๆครับ จนกว่าหมูเฮาสิละเอียด เริ่มได้ที่ จั่งค่อยมาปรุงรสชาติครับพี่น้อง นี่แหละครับ ตำครับจนร่อยพี่น้องเอ๋ย ก่อนที่สิไปปรุงรสชาติ เฮามาลองซิมรสชาติหมูเฮาก่อนครับ เพราะว่าเฮามีการปรุงไปก่อนบ้างนิดหน่อยแล้วครับผม เป็นรสชาติกลางๆพอดีครับ ทีนี้ก็มาเริ่มปรุงครับพี่น้อง น้ำปลาแดกครับ 2 บ่วง 2 ช้อนครับ ใส่ลงไปก่อนครับผม แล้วก็ตามด้วยผงชูรสครับ มักหน่อยมักหลายก็ใส่เอาครับผม แล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันครับ พอเข้ากันได้ที่จักหน่อย เฮาก็เติมน้ำปลาลงไปครับ 1 บ่วง 1 ช้อน เพื่อเพิ่มความหอมความแซ่บนี่แหละครับ แล้วทีนี้ก็ตำคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน จนกว่ามันสิได้ที่ครับ แล้วเฮาก็เติมผักที่เฮาเตรียมไว้ ส่วนผักที่ใส่มื้อนี้ก็มีผักชีฝรั่งนะครับ หรือว่าผักหอมเปรย์ แล้วก็ผักชีครับพี่น้อง สองอย่างแค่นี้ครับ แล้วก็ตำคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน เพื่อให้กลิ่นหอมของผักหอมผักชีเฮาออกมาครับ แค่นี้แหละครับ บ่มีหยังครับพี่น้อง ง่ายๆครับผม ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ ทีนี้ก็มาลองซิมเบิ่งอีกจักรอบหนึ่งครับผม เพื่อเป็นการตัดสินครับ แซ่บพี่น้อง แค่นี้ครับผม ใส่ถ้วยใส่จานเสิร์ฟเจ้าของคือเก่านี่แหละครับ บ่น้อยบ่หลายมื้อนี้ครับ ตักมา 2 ทัพพี ยังเหลือเคิ่งครก เก็บไว้กินมื้อใหม่ครับ แล้วก็โรยผักชีจักหน่อยเพื่อความสวยงามครับพี่น้อง เป็นอันเรียบร้อย ป่นหมูหรือว่าแจ่วหมู แล้วแต่ผู้สิฮ้องคือผมว่านั่นแหละครับ โอ้ ดูนะ ควันตรวจๆพี่น้องเลย ผักกะเหลือๆในตู้เย็นนะครับเหลือหลายอยู่ ข้าวฮ้อน เพิ่ง ยกลงจากเตา โอ้แซ่บครับผม แต่ก่อนผมก็บ่เคยเฮ็ดกินดอก ป่นหมูแจ่วหมูเนี่ย มันมีที่มาที่ไปครับ มื้อนั้นบังเอิญผมไปตลาด นะ ไปตลาดก็ไปพ้อแม่ค้าผู้หนึ่ง ประมาณ20กว่าปีก่อนแหละเด้นะครับเรื่องนี้ พอดีเพิ่นสิตำป่นหมูหรือว่าแจ่วหมูนี่ ให้ลูกสาวไปกินกรุงเทพว่าซั่น ผมก็เลยขอแบ่งซื้อมา50 บาท ผมก็ยังคิดอยู่เอ๊ะมันสิเป็นตาสแตกบ่เนาะ <laughs> มันสิเป็นตาแซ่บบ่ป่นหมูหาเว้าหลายสินะมันสิคือป่นกบป่นเขียดป่นปลาหรือบ่ พอมาลองกินเบิ่งผมแซ่บมักนะครับ ก็เลยไปถามสูตรเพิ่น เพิ่นก็บอกมาตามที่ผมเฮ็ดนะ แต่บ่รู้เพิ่นบอกครบหรือบ่ผมก็มาอาศัยแบบ เดาๆตื้ม แต่รสชาติก็คือกับของเพิ่นเลย เนาะ บางคนถ้ามักให้มีรสชาติเปรี้ยวๆเฮาก็สามารถบีบบักนาวได้นะ บางเทื่อผมก็ใส่บางเทื่อผมก็บ่ใส่ นะครับแล้วก็ข่าเสียดายมื้อนี้ผม มีแต่ข่าอ่อนก็เลยใส่ไปหน่อยนึง ที่จริงผมสิมักใส่ข่าแก่มันสิหอมสิเผ็ดสิแซ่บกว่ากัน นะครับ ว่าพื้นป่นกับแจ่วเนี่ยก็สิต่างกันบ่ต่างครับ บ้านผมนี่ถ้าแบบตำแห้งๆแบบนี้เพิ่นสิเอิ้นป่นนะ แถวนครพนมเพิ่นสิเอิ้นป่น แต่บางหม่องปัด ตำแบบใส่น้ำเพิ่นปัดเอิ้นป่นแต่ถ้าแบบใส่น้ำนี่บ้านผมเพิ่นเอิ้นแจ่วเนาะ <laughs> บางหม่องมันก็เอิ้นบ่คือกัน ก็อย่าหัวมันดอกครับนะ แต่มันแซ่บคือกันนี่ละ หลายเทื่ออยู่เวลาผมลงไป ผมตำแบบแห้งแบบนี้ แล้วเพิ่นก็มาคอมเมนต์บ้านข่อยเอิ้นแจ่ว ส่วนเรื่องหมูนี่ ถ้าเฮาหมักเองก็ดีครับเวลาเฮา เฮ็ดหมูแดดเดียว ก็แนะนำบ่ ควรสิหมักเค็มหรือหวานเกินไปเอาแค่พอนัวๆกลมกล่อม เพราะเวลาเฮามาตำนี่เฮาเน้นให้มันมีรสชาติของปลาแดกน้ำปลา เพราะว่าถ้าเฮาหมักเค็มเฮ็ดเค็มไปนี่เวลามาเฮ็ดมาตำแจ่วนี่ มันก็สิปรุงยาก มีหมักนาวมาอยู่ เดี๋ยวผมจะบีบให้เบิ่งรสชาติเอ้า อันนี้ผมตักมา จานน้อยหนึ่งยังเหลือหลายครับ อันนี้แบบใส่หมักนาว เมื่อกี้ไม่ได้ใส่ ผมมักทั้งสองแบบนะครับแล้วแต่คนมัก มันก็จะมีความสมความเปรี้ยวขึ้นมานิดๆ ส่วนหมูนี่ถ้าบางคนบ่สะดวก สิปิ้งสิย่างหรือสิอบเฮากะ ทอดเอาก็ได้พี่น้อง แต่ว่าเฮา พักให้มันสะเด็ดน้ำมันคักๆซะก่อนมันก็จะมีรสชาติอีกแบบหนึ่งมีความมันๆกลมกล่อมแซ่บคือกันครับ แล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่ความถนัด เฮ็ดกับข้าวเนี่ย มันบ่มีอย่างตายตัวอยู่แล้วครับ มักไผมักมันแซ่บไผแซ่บมัน สิให้คนอื่นไปแซ่บคือเจ้าของมักคือเจ้าของมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ แต่คือเพิ่นบอกแหละ อย่าพยายามไปปรุงก๋วยเตี๋ยว ในถ้วยก๋วยเตี๋ยวคนอื่นนะเขามักของเขาแบบนั้น เขามักของเขาแบบนี้ก็เฮ็ดไปครับ บ่มีอหย่างที่ตายตัว เฮ็ดกับข้าวบ่จำเป็นต้องคือกัน ขอให้มันแซ่บพอ บ่แซ่บเขา ก็แซ่บเฮาแต่ถ้าแซ่บ หมดทุกคนก็แห้งดีครับ ไอ้ตำป่นนี่ ถ้าบางคนมักกินเนื้อก็สามารถใส่เนื้อมาตำป่นตำแจ่วได้เด้อครับพี่น้อง เพิ่นก็จะถามรสชาติมันแบบไหน มันก็คือตำป่นตำแจ่วนั่นแหละครับ คือหมูบ่ คือหมู พอเขาตำป่นตำแจ่วปุ๊บ ความรู้สึกก็เป็นแจ่วหมูป่นหมูเนี่ยหายไปเลย มันจะคือป่นกบป่นปลาป่นอย่างไปสนะอารมณ์เดียวกันนะ แต่เฮาฮู้อยู่ในใจว่ามันคือหมูแต่มันแซ่บครับ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งนะ ผมเคย คิดจะเฮ็ดขายหลายรอบนะ เดี๋ยวจักมื้อให้มันสะดวกพร้อมก่อน นะ เดี๋ยวจะตำมาขาย คันมาขายอย่าลืมอุดหนุนเด้อพี่น้อง <laughs> ครับ กินเพื่อคือเก่าครับพี่น้อง แซ่บอีหลี แซ่บจนบ่อยากหยุดนะ อร่อยไม่ซ้ำ จำสูตรไม่ได้ครับพี่น้อง แซ่บ อีหลีครับ